ใช้ได้แล้วครับ ข้าวผัดเต้าหู้ยี้ขวัญใจเด็กๆ นี่คือหน้าตาของข้าวผัดเต้าหู้ยี้สีสันสวยงาม กลิ่นหอมแน่นอนครับ สวัสดีครับ บิ๊กบอสChannal เรื่องกินเรื่องใหญ่วันนี้ ครัวคอนโดขอเสนอเมนู ข้าวผัดเต้าหู้ยี้ครับ วัตถุดิบของเรานะครับ เรามีข้าวสวย ไข่เต้าหู้ยี้ ต้นหอม แล้วก็หอมแดงนะครับ เป็นเมนูง่ายๆขวัญใจเด็กๆนะครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่ หอมแดงลงไปเจียวให้หอมครับ เจียวหอมแดง ให้หอมเลยนะครับ เหลืองๆนิดนึง เมนูนี้ เป็นเมนูที่ ผมกินตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ สีสวย มีความหอมของเต้าหู้ยี้นะครับ เด็กๆชอบกิน หลังจากที่ หอมแดงหอมได้ที่แล้วใส่ไข่เลยครับ ให้ไข่สุกสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวลงไป เดี๋ยวตอนนี้ให้ไข่ สุกอีกสักหน่อยก่อน นี่ไข่ของเราได้ที่แล้วนะครับ ใส่ข้าวลงไปเลย ข้าวที่ จะมาใช้ในเป็นข้าวผัด ก็เป็นข้าวที่ร่วนๆหน่อยนะครับ จะได้ผัดง่าย ไม่เละไม่ติดกระทะนะครับ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ เต้าหู้ยี้ลงไปครับ ตอนนี้ผมใช้1ก้อนนะครับ กับน้ำอีกนิดหน่อย เมนูนี้เราจะไม่ได้ปรุงรสเยอะนะครับ เพราะว่า เต้าหู้ยี้เนี่ย มีความเค็มในตัวอยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาล ลงไปหน่อยนะครับ เครื่องปรุงไม่เยอะครับเมนูนี้ สีสันสวยงาม เด็กๆชอบครับ อยู่บ้านทำให้เด็กๆกินได้เลย ผัดให้ข้าวแห้งหน่อยนะครับ นี่ เม็ดข้าวดีๆนี่แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ต้นหอม ลงไป ผัดให้ต้นหอมสุกหน่อยนะครับ แค่นี้ ใช้ได้แล้วครับ ข้าวผัดเต้าหู้ยี้ขวัญใจเด็กๆ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือหน้าตาของข้าวผัดเต้าหู้ยี้สีสันสวยงาม กลิ่นหอมขวัญใจเด็กๆแน่นอนครับ ลองเอาไปทดลองทำกันดูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูดีๆ จากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอตัว ไปชิมก่อนนะครับ